สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนหนิง ปณิตาโพสต์ภาพประทับใจพระเอกดังดูแลลูกแทนต้องบอกเลยว่าเป็นผู้จัดละครคนเก่งที่ลงทุนลงแรงทำงานอย่างไม่มีเหน็ดเหนื่อยสำหรับสาวหนิง ปณิตาที่หลังจากที่สาวหนิงผันตัวเองมาทำงานเบื้องหลังในวงการบันเทิงเธอก็ได้กลายเป็นผู้จัดละครสุดสตรองที่ผลิตละครคุณภาพออกมาให้แฟนๆได้ชมกันอยู่เสมอนอกจากนี้ลูกสาวคนสวยอย่างน้องนิรินยังเป็นเด็กเก่งมีความรู้ความสามารถถอดแบบความเก่งมาจากคุณแม่มาเป๊ะๆล่าสุดสาวหนิงก็ได้พาน้องนิรินเดินทางไปสักการะปู่พญานาคที่ถ้ำนาคาอุทยานแห่งชาติภูลังกาอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬซึ่งด้วยระยะทางที่ไกลและบันไดที่สูงชันทำให้เจ้าตัวถึงกับหมดแรงพร้อมทั้งยังบอกด้วยว่าสภาพย่ำแย่หมดสภาพไม่เหลืออาเจียนตลอดทางถึงขั้นต้องนอนพักขอบคุณทุกคนที่ดูแลจนขึ้นไปสำเร็จแฮชแท็กพลังศรัทธาแฮชแท็กพญานาคและถึงแม้ว่าทริปนี้จะหดหู่อยู่บ้างแต่ก็ยังมีเรื่องราวดีๆให้สาวหนิงได้ชื่นใจเมื่อเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ความน่ารักของพระเอกหนุ่มเข้มหัสวีที่ดูแลน้องนิรินเป็นอย่างดีพร้อมลงแคปชั่นว่าเคยมีวันหนึ่งพูดกับเข้มว่าฝากดูแลน้องด้วยนะวันนี้มาเห็นรูปพวกนี้ในอัลบั้มที่กรุ๊ปลงกันน้ำตาจีไหลในขณะวันที่จะขึ้นถ้ำแม่แทบเอาตัวไม่รอดอาเจียนตลอดทางแทบหลับตาเดินโชคดีที่ผู้ใหญ่ค่อยๆพยุงจนขึ้นไปสำเร็จด้วยแรงศรัทธาแต่ตลอดทางก็ถามหาลูกด้วยความเป็นห่วงว่าจะไหวไหมเพราะที่เคยมาครั้งหนึ่งมันลำบากมากๆแล้วนิรินก็เป็นเด็กที่ถ้าร้อนจะงอแงแน่ๆตอนนั้นไม่รู้หรอกเสียงใครตอบกลับมาบ้างพยุงร่างตัวเองได้ก็ดีละแต่คำตอบจะได้ยินว่านิรินโอเคพี่ชายเขาดูแลอยู่อยู่กับพี่เข้มแฮชแท็กให้ภาพเล่าเรื่องและในที่สุดนิรินก็ได้ขึ้นไปสำเร็จตามที่ตัวเองเป็นคนขอมาเองทั้งๆที่ตอนแรกแม่ไม่กล้าให้มาเลยนิรินบอกพี่เข้มให้ไหว้ตรงนี้ตรงนั้นและก็ลงมาก่อนแม่จะลากสังขารลงมาขอบคุณจากใจน้าหมาน้อยที่เอ็นดูน้องรักแฮชแท็กพี่เข้มน้องนิรินท่านผู้ชมนะครับมีความเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ